ตอนนี้นะคะวันก็ยังอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ แล้ววันนี้นะคะวันก็จะพาเพื่อนๆทุกคนเลยไปทานอาหารที่ริมทะเลขนอมกันนะคะ ซึ่งร้านอาหารร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าอยู่ติดริมทะเลเลยค่ะ แล้วเขาบอกว่าร้านอาหารเนี้ยอาหารทะเลสดมากๆ และยังมีอาหารญี่ปุ่นด้วยนะคะ เดี๋ยววันจะพาไปดูกันค่ะว่าเป็นร้านไหน
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ วันยืนอยู่กับรถสวยๆคันนี้แล้วก็อยู่ที่หน้าร้านอ่าวขนอมซีฟู้ดเลยค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะจะเป็นเส้นที่เป็นเส้นถนนสวยๆของขนอมสิชลนะคะ เส้นถนนชายดำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศร้านข้างในกันดีกว่า เพราะว่าที่นี่นะคะจะมีบรรยากาศของร้านอาหาร แล้วก็จะมีคาเฟ่เล็กๆนะคะ ที่สำคัญที่นี่วิวทะเลเลยค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีจำหน่ายทั้งอาหารไทยแล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในโซนของคาเฟ่ให้เราได้ทานด้วยนะคะวันตัดสินใจแล้วว่าเดี๋ยวร้านเนี้ยเดี๋ยวเรากลับมาทานเป็นมื้อเย็นดีกว่าบรรยากาศตอนเย็นน่าจะต้องสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันจะเก็บมาเก็บภาพบรรยากาศตอนเย็นให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราออกไปข้างนอกก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเย็นนี้กลับมาเก็บภาพบรรยากาศกันค่ะ ตอนนี้นะคะวันก็กลับมาทานข้าวที่ร้านนี้นะคะ จากเมื่อกลางวันมันมาเก็บภาพบรรยากาศไปแล้ว แต่วันคิดว่าวันเลือกเป็นมื้อดึกดีกว่านะคะ มื้อเย็นดีกว่า มันก็เลยเลือกกลับมาทานตอนเย็นนะคะ ที่นี่นะคะอ่าวขนอมซีฟู้ดนะคะ จะเห็นหน้าตาอาหารน่าทานมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าวันไม่รู้ว่าเมนูที่เนี่ยอะไรอร่อยวันก็เลยบอกเขาว่าขอเมนูที่เป็นแบบ signature หรือเมนูแนะนำของเขาว่าสักสี่อย่าง แล้วก็เนื่องจากว่าเขามีอาหารญี่ปุ่นด้วยก็เลยสั่งเมนูอาหารญี่ปุ่นมาสักสองอย่าง ตอนนี้เราได้เมนูอาหารมาสามอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาให้คร่าวๆก่อนเลยนะคะ ก็คือจะเป็นเมนูนี่เลยค่ะ เมนูปูใบชะพูค่ะ ทานกับเส้นหมี่นะคะ ซึ่งตอนที่เขามาเสิร์ฟนะกลิ่นมันหอมมากๆเลยทุกคนนะคะ แล้วตัวนี้นะคะจะเห็นเลยว่าแบบตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ ก็จะเป็นปลาเก๋าราดพริกแกงนะคะ เป็นเครื่องพริกแกงเลย แล้วก็จะเป็นนี้ยำปูนิ่มนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะรออีกเมนูนึงนะคะ ซึ่งจะเป็นเมนูที่เขาแนะนำแล้วก็จะเป็นเมนูอาหารญี่ปุ่นอีกสักสองอย่างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเมนูอะไร ตอนนี้นะคะก็ทานอาหารอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยากจะฝากร้านอาหารร้านนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เดินทางมาเที่ยวนครศรีธรรมราชแล้วมาแถวขนอมนะคะ ร้านอาหารร้านนี้นะคะ ติดชายทะเลเลยค่ะ บรรยากาศริมทะเลเลยนะคะ ถ้าใครได้มาช่วงเย็นๆนะคะ จะได้เห็นวิวทะเลแบบสวยงามมากๆเลยค่ะ และรสชาติอาหารนะคะ ก็เป็นแบบใครอยากทานแบบซีฟู้ดแนวคนใต้เครื่องแกงใต้นะคะ ต้องร้านอาหารนี้เลยค่ะยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะอ่าวขนอมซีฟู้ดค่ะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะดูว่าทริปหน้าว่าจะพาไปเที่ยวไหนก็ฝากคอยติดตามเพจ TRIP ZEED และช่อง YouTube TRIP ZEED ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ บ๊ายบาย